โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่ผมนี่ผมนี่ผมอยู่ในตัวละครนี้แล้วอะเอาเลยทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ใน การสร้างตัวละคร ในเกม inZOI นะครับ เย้ เนื้อแมวอ้วงจังเลยแต่อ้วง ขึ้นบันไดเวทมนต์ด้วย ไม่ครับ นาราชูมูแร <laughs> ไปต่อยปากกาด้วยเอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับนี่คือ inZOI นะครับเป็นเกมแนว Life Simulation ให้นึกถึงประมาณแบบ The Sim อย่างนี้แล้วกันนะฮะ ช่วงนี้เขาเปิดให้ทดลองนะครับในการสร้างตัวละครเดี๋ยวไปดูว่ามันมีอะไรให้เราสร้างบ้างเราเล่นแมวได้ด้วยเหรอ <laughs> แล้วก็แล้วรูปรูปน้องด้วยแบบเงี้ยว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 อย่าต่อยกดกดปากกาไหมไม่กดสิ่งสำคัญในการเล่นเกมแนวนี้คือการสร้างตัวละครแน่นอนนะเราน่าจะหมดเวลาไปเป็นเอ่อสิบล้านชาติกว่าจะสร้างเสร็จนะจริงๆผม plan ไปแล้วว่าจะสร้างตัวไหนบ้างนะแต่ว่าเอ่อเราต้องมีนามสกุลด้วยเหรอตระกูล ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยแฮะ ส่วนใหญ่เวลาเล่นเกม The Sims เขาจะชอบตั้งนามสกุลแบบว่าเวอร์วังอลังการเราเริ่มจากอะไรดี Heart Heart หัวใจร็อกหินหินแปลว่าศิลาหัวใจแปลว่าฤทัยเฮ้ยแล้วพิมพ์ภาษาไทยได้ด้วยศิลา รอหรืออยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ศิลาฤทัยอุ้ยเท่จัดคนแรกที่ผมจะสร้างนะครับคือฟรุ้งฟริงครับแน่นอนอ้าว เดี๋ยวทำไมพิมพ์ชื่อไม่ได้เยอะพิมพ์เราพิมพ์ได้แค่นี้หรอเอาเหมือนจะเกินครับเขาไว้พิมพ์ได้ไม่ยาวเท่าไหร่ได้แค่นี้งั้นผมฟุ้งฟิงแบบนี้แล้วกันนะ <laughs> ฟุ้งฟุ้งฟิงแบบไม่มีควบกล้ำเลยวิแต่เท่มากครับฟุ้งฟิงศิลาฤทัยว่ะโอ้โหแจ่มมาครับเราเริ่มสร้างตัวมาดูดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้เลือกได้เยอะเลยนะก่อนหนึ่งเราเปลี่ยนเพศก่อนนะมี male female นะครับโอ้มี preset ที่เลือกเยอะเลยอ่ะโอ้ วันนี้คือแสดงว่าสร้างได้แบบว่าละเอียดมากนะถึงแบบ แตกต่างกันได้ขนาดนี้มีให้เปลี่ยนช่วงวัยด้วยนะครับนี่วัยรุ่นผู้ใหญ่วัยกลางคนวัยชราโอ้โห ก็คือเพิ่มอายุให้เลยผมจะเริ่มน้องฟรุ้งฟิงด้วย preset นี้กันแล้วกันนะครับใส่ชุดแดงให้น้องไว้ก่อนนะเพื่อเป็นการบ่งบอกตัวตนเปลี่ยนตาเป็นสีฟ้าไว้ก่อนโอ้โหมีตาให้เลือกเยอะมาก ใครอยากได้แบบไหนนี้ไม่ต้องหาที่อื่นแล้วในนี้นี่จัดเต็ม จานสีครับเลือกสีได้หมดเลยนะ น้องฟรุ้งฟิงแล้วก็โทนประมาณอันนี้มันเพิ่มโอ้ขยายตาได้ด้วยครับนี่จะ big อง big eye อะไรได้หมดประมาณนี้แล้วกันโอ้ดีดีดียังไม่ฟุ้งฟิงเท่าไหร่นะครับเราต้องปรับอีกเยอะเลยขนตาว่าไงทุกคนโอ้โหงอนมากอันนี้ขนตางอนต้องรีบง้อเลยทรงผมเยอะมากนะแต่ผมขอรวบผมไว้ก่อนจะได้มาปั้นหน้าชัดๆปรับสีแดงไว้ก่อนเลยน่าจะปรับได้หมดเลยเนี่ยดูแล้วโอ้โหดูครับพวกจุดตามนี้นี่คือน่าจะจับหยิบดึงได้หมดเลยอะเนี่ยโหนกกงโหนกแก้ม ดูตาสิ นี่ขนาดดวงตาครับ ยังไง ยืดข้างขยายข้างขยายบนได้หมดฮะผมว่าวันนี้น่าจะทั้งวันแล้วไม่ต้องไปไหนกันแล้ววันนี้มีแบบ detail ด้วยเหรอโอ้นี่เพิ่มจุดมาครับก็คือขยายเฉพาะจุดได้อะ อย่างอันนี้ก็ดึงอ๋อ ใครชอบตาเฉียวๆนี่มาได้เลยนะครับแต่เรียกประกันด้วยเฉียวเสร็จแล้วเนี่ย ดึงเลยนี่ดึงขึ้นดึงจริงๆไม่เฉียวมากนะสำหรับ ฟุงฟิงนี่มันจะไม่เฉียวมากเน้นเน้นเบลเน้นเบลนี่ครับจมูกฮะโอ้โหเดี๋ยวดึงง่ายมากอะ <laughs> ดึงง่ายจัดดู สันจมูกก็มาดั้ง โอ้โห นี่เลยจมูกทรงเขาเรียกว่าทรงบ่าวทรงบ่าว บีบได้ด้วยครับอือหือเอา <laughs> แล้วบีบง่ายมากดูโอ้โหแป๊บเดียวได้เลย ปีกจมูกนี่ ปากนิดจมูกหน่อยเอาเรื่องจัดต่อไปก็กรามนะครับนี่คนหน้าเรียว กินไข่เจียวในวันจันทร์ดึงได้อิสระเลยนะจริงๆแล้วดูดิเห็นปะโอ้โหแก้มยงแก้มยุ้ยมีหมดปากก็ได้เนาะ นี่ครับโอ้โหจือปากคางนี่คางล่างกรามล่างนี่ลากดึงได้หมดเดี๋ยวผมเอาไฟเอาก่อนฟุ้งฟิงไม่ได้มีไฟอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเอามันอยู่ตรง makeup แน่เลยอะ มันต้องลบ makeup หมดก่อนผมไม่แน่ใจว่าอยู่หัวข้อไหนลบก่อนเลยกันโอเคนี่ ขนาดหน้าสดนะเนี่ยโอ้โห ก็บอกว่าสร้างตัวละครไว้นี่เกมเต็มเอาไปใช้ต่อได้เลยนะซึ่งก็ดีนะตอนเกมมาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอีกประมาณห้าชั่วโมง มันตามใจเราหมดเลยครับทุกคน เนี่ยไม่ขัดจัดให้ตลอดเลยอยากปรับตรงไหนเขาให้หมดเลยอะต่อไปก็คิ้วนะครับทรงคิ้วแน่นอนว่า โอ้โหแค่นี้ก็คิ้วแล้ว <laughs> นี่น่ารักน่ารักนะครับ คาง คางประมาณนี้แล้วกัน โอ้โห โอ้โหหมดคำจะเซดปรับหูหน่อยนะ มีเขาเรียกว่าเหลือไว้ให้แบบว่าเจาะหูมันดึงเป็นหูเอวได้ด้วยนะครับดูดิ <laughs> เป็นชาวเอวก็ได้สีผิว สีผิวลักษณะผิวก็เลือกได้นะครับนี่เรียกว่าอมชมพูแต่งหน้านะครับแน่นอนมี blush on ก่อนเลยจริงๆถ้าผมไลฟ์อยู่ผมก็จะถามช่องแชทว่าอันไหนเป็นอันไหนผมไม่รู้เรื่องแต่ผมจะแต่งเองไปก่อนละกันคราวนี้โอ้แก้มอมชมพูนะครับ blush แบบว่าน้อยๆอ่ะเล็กๆ eye shadow นี่ก็ไม่หนามากนะครับเอาแบบว่าพอแบบมีมิติ อายไลเนอร์ก็มีหลากหลายนะครับ ดูเลือกไม่ถูกเลยเอาไหนดีเบาๆนะแต่งหน้าสไตล์ตาแดงโอเค อ่าทีนี้ก็เหลือลิปสติก อวบอิ่มมาเลย นี่ครับเบาๆไม่เยอะเหมือนกันเอาว่ะยังไงฮะหมุนให้ดูก่อนสำหรับการเหลาหน้านะครับนี่ โอ้โห เรียกได้ว่าปังทุกองศาแล้วกันอันนี้ไม่รู้จะพูดยังไงมาเลือกทรงผมครับสำหรับน้องฟุ้งฟิงก็จะเป็นทรง อ่าผมสั้นนะฮะเดี๋ยวมาดูว่ามีอันนี้ก็สั้นอยู่นะ อันนี้สั้นไป โอ้ยโอ้อันนี้ดูใช่ อันนี้ดูใช่ครับลองเป็นสีก่อนมันมีกี่ <laughs> กี่โซนเนี่ยโอ้โห คือเลือกได้หมดอะข้างหลังข้างหลังแดงข้างหน้าสีอื่นก็ได้อะเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องจัด โอ้โหมันใช่เลยมันดูยังไงก็ใช่ ตรงนี้อ่าอันนี้แยกเป็นสีดำปะล่ะ เขาเรียกว่าเพื่อความแนวนะครับเหลือดำไว้อันหนึงไม่ต้องย้อม <laughs> เยี่ยมมากครับ โอ้โหเพลินเลยอ่ะ กี่โมงแล้วจะตีห้าแล้วมั้งเนี่ย photo mode เป็นไงอ่ะโอ้ มีให้เลือกหน้าตานะครับเอาไว้ถ่ายรูป อุ้ยน่ารักวิงวิงวิงตา มาดูการปรับร่างกายดีกว่าครับผมนะ body shape นะครับตอนนี้มีอยู่ เอ่อสามารถปรับกล้ามเนื้อได้นะครับแล้วก็น้ำหนักตัวโอเค กล้ามเนื้อก็เพิ่มกล้ามเนื้อชัดขึ้นนะฮะน้ำหนักตัวก็แน่นอนความบางความหนาของร่างกายนะครับปรับได้ทุกส่วนแหละมาขนาดนี้แล้วอะนี่จะเอาเอวยังไงสะโพกยังไงได้หมดเลยตรงคอนี่คือไงอ๋อ ดึงดึงกระเดือกนะครับกระเดือกขึ้นกระเดือก <laughs> ได้หมด คอใหญ่คอเล็กช่วงอกก็นี่เดี๋ยวปรับให้ดูนะว่ามันได้ยังไงบ้างนะโอ้โหโอ้โหประมาณนี้แล้วกันโอเค อ่าดีแล้วครับอันนี้ดีละขาได้หมดนะครับน่องนะครับแข้งต้นขานี่ได้หมดเลยเรามาเรื่องชุดดีกว่านี่เรื่องใหญ่เลยนะครับเอ่อโอ้โหชุดแฟชั่นเยอะมากอ่ะ อันนี้ชุดที่มันเป็นเซตมาให้แล้วอะฮะ นี่ขนาดแค่ demo นะเนี่ยผมว่าเกมเต็มหรือว่าอัปเดตภายภาคหน้านี่น่าจะแบบเยอะกว่านี้แน่เลยอะ มีเสื้อผ้าแบรนด์ด้วยนะ ส่วนนี้ก็แยกชุดนะครับ โอ้โหมีแต่หน้าใส่ทั้งนั้นเลยทำไงดีมันเพิ่มมันอัปโหลดภาพเราเข้าไปเป็น texture <laughs> เป็น texture ชุดได้ด้วยดูดิโอ้โห นี่ทำเสื้อผ้าแบรนด์ตัวเองได้เลยเนี่ยเอาเรื่องดู น้องฟุ้งฟิ้งนะครับผมเน้นเสื้อนอกสีแดงเล่นแบบว่า ตามสไตล์นะครับส่วนเสื้อด้านในเป็นสีดำโอเคดีกางเกงก็มีหลากหลายนะครับโอ้โหแฟชั่นมากเลยอะใส่ใส่ยังไงก็ได้อะแต่ฟุ้งฟิ้งจะใส่ กางเกงสีดำนะครับนี่กางเกงขาสั้นนะฮะโอ้โหเท่เลยแต่ต้องบอกว่าน้องฟุ้งฟิ้งปกติไม่ชอบใส่รองเท้านะครับ <laughs> แล้วแต่ตอนนี้ต้องใส่รองเท้าก่อนหาก่อนแป๊บนึง อย่างนี้แล้วกันนะรองเท้าลอฟเฟอร์นะครับสีแดงไปเลยโอ้โห สวยน่ารักแล้วก็มาถึง accessory นะครับมีหมวกมีอะไรด้วยนะเดี๋ยวดูแว่นสิ ฟุ้งฟิ้งใส่แว่นหน่อยดีกว่าเดี๋ยวนะไอ้นี่มัน <laughs> ไอ้นี่แว่นกำเนิดฟุ้งฟิ้งเลยนะทุกคน แว่นนี้แล้วก็สีแดงเลนส์สีแดงครับ ไม่ใช่อันนี้กรอบเลนส์สีแดงนี่ บัตรบอลครั้งแรกที่น้องฟิงเดบิวต์ อย่างเหมือนนะครับโอ้โห แต่เราจะไม่ใส่นะวันนี้ไม่ใส่อันนี้หรอกแว่นเยอะมากอะ ใส่ทำไมใส่อะไรก็ดูดีวะผมงงแล้ววะ มันยากดิพอใส่อะไรก็ดูดีนี่ก็ไม่รู้จะเลือกอันไหนเลยอะทีเนี้ยแต่ว่านี้ดีอะอ่า แว่นแฟชั่นนะครับแฟชั่นจัดใส่สร้อยด้วยประดับต้องมานะประดับต้องมาเลย มีหลายตอนนี้ถือว่ามีน้อยนะสร้อยนะครับ อนาคตน่าจะเยอะกว่านี้แน่นอนเป็นอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะนี่มีตุ่มเพชรสีแดงด้วย ว้าว ใส่ต่างหูไม่ค่อยเห็นนะผมน้องบังอยู่นะฝั่งขวาไม่เห็นฝั่งซ้ายเห็นนิดนึงเดี๋ยวผมจะเอาอันที่มันไม่ อันนี้แล้วกันมันจะได้ไม่แบบเกี่ยวผม เครื่องหัวตอนนี้มีแค่ประมาณนี้มีหูฟังด้วยนะโอ้โหหูแมว มงกุฎกับโบ แน่นอนว่ายังไม่มีที่ถูกใจนะมีเล็บนี่โอ้โหเพนเล็บ โอ้โหเล็บเจล แล้วมันอัพรูปเข้าไปด้วยได้นะครับผมคือเราจะทำเล็บเป็นรูปอะไรก็ได้อะแบบเนี้ย นี่แดงขาวนะครับ ว้า นิ้วก็เรียวเพราะกินไข่เจียวในวันจันทร์อีกแล้ว มาถ่ายรูปมาเก็บไว้เป็นที่ระทึกกันหน่อยดีกว่าโอ้โหมีสตูดิโอมาให้พร้อมเลยเหรอ นี่ครับ จัดแสงได้นะสำหรับการถ่ายรูปโอ้ my god ไม่ต้องไปไหนกันละ ปรับสีได้หมดนะครับ สลับแสงโอ้โหสะดวกสบายมากอะ แชร์โอ้โหปังมากลูกมีท่าโพสเยอะมากอะ โอ้โห double mini heart มีอีกไหม ชูสอง ต่อไปก็น้องวิปช็อกนะครับผมซึ่งเป็นลูกสาวที่เพิ่งเกิดมาไม่นานนี้นะครับก็เป็นเรียกได้เลยว่าต่างจากพี่สาวพอสมควรนะครับเนื่องจากมาในโทนขาวดำตาน้องนี่มีความเฉี่ยวนะครับเรียกว่าดูดุดุดูแสบๆนะครับผม อันนี้ดุกี่โมงผมว่าดวงตาเนี่ยสำคัญมากนะครับทำให้ คนเราเนี่ยแตกต่างกันนะครับนี่ ตาแมวครับนี่เขาเรียกว่าตาแมว โอ้โห เฉี่ยวมากอะเฉี่ยวจนแบบ อันนี้เรียกว่าชนแล้วไม่ไม่เฉี่ยวแล้ว นี่ฮะยิ่งดึงลงยิ่งยิ่งแสบโอ้ใช่เลยยังไงอันนี้ก็ต้องวิปช็อกชัวร์ชอบจังเลยการปรับจมูกเนี่ยเออเนาะ เมื่อก่อนตอนเด็กที่บ้านผมก็ชอบแบบว่าดึงดึงสันจมูกดึงดั้งอยู่นั่นน่ะให้ดั้งมันโป่งนะไม่เห็นโป่งแบบนี้เลยเดี๋ยวนะ อ๋อมันปรับทรงมัน <laughs> ปรับองศาขนตาได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหเอาเรื่อง นี่มันจะอะไรขนาดนั้นน่ะ ทรงคิ้วครับ นี่ดุครับ คนดุต้องต้องคิ้ว เรียกว่าคิ้วดุเป็นไง ดุปะใครเห็นว่าดุมั้งครับช่วยยกมือขึ้นหน่อยผมจะได้รู้ว่ามันดุจริงแจ่มละเสริมความอ่าความดุด้วยดวงตาสีแดงนะครับน้องวิปช็อกตาแดงแน่นอนอยู่ไหนวะ นี่ฮะ โอ้ดวงตาสวยมากอะเกมนี้มีให้เยอะมากเลย แจ่มฮะแค่นี้ก็ดูดุแล้วผมว่า มันไม่ดุไปมากกว่านี้ละอ๋อผมลืมตรงนี้เฮ้ยมันปรับเหนียงได้ด้วยนี่ไงโอ้โห นี่ครับ คางจะแหลมแค่ไหนอะตามสะดวกเลยครับ จัดไปเพิ่มอายแชโดว์ ทุกอย่างเพื่อเพิ่มความดุเท่านั้น นี่เราเน้นดุทรงผมดีกว่า ดีนะที่เกมนี้ทำไฮไลท์ได้นี่แยกสีผมได้ด้วยนะผมว่าเอ่อส่งผมส่งทุยทรงผมน้องวิปช็อกทรงนี้ใช่เลยนะครับผมยาวนะแล้วมี ทรงผมจะมีทั้งสีขาวและสีดำนะครับทำไฮไลท์ได้ โอ้เอาสั้นก็ได้นะยาวแค่ไหนก็ตามแต่ใจจะปรารถนาก็จะเป็นผมหน้าขาวนะครับผมหลังดำ อ่านี่เลยวิปช็อกครับผม วิปช็อกมาจากทรงผมนี่แหละฮะมีความเป็นแบบสีขาวแล้วก็สีดำโอ้โห อันนี้นึกถึงวิปช็อกนะอย่านึกถึงอย่างอื่นนะเสื้อต้องเป็นสีดำนะฮะแล้วก็กางเกงเป็นขาวแล้วกัน เสื้อสีดำเพราะว่าผมข้างหน้าเราสีขาวไงจะได้ ตัดกับสีดำตรงเสื้อนะครับเดี๋ยวเลือกเสื้อแบบนี่ไงโอ้เสื้อใส่กางเกงแฟชั่นมากโอ้ยใช่เลย นี่คือวิปช็อกที่เราตามหา รองเท้าขาวดำถุงเท้าถุงเท้าขาวแล้วกันเอาว่ะ โอ้โหเท่มาก โคตร fierce งดงามดุอย่างไม่น่าเชื่อ ยังไม่ได้ลองใส่หมวกดูเลยนะอ๋อใส่แล้วเก็บผมให้ครับซึ่งอู้ใส่หมวกก็น่ารักเลยเนี่ย โอ้น่ารักมากแต่เราอย่าน่ารักสิเราจะดุทำไมเราจะดุกี่โมงเนี่ย สร้อยนี้เหมาะเลยนะครับ แจ๋วเป็นสายดำแล้วกันแล้วก็เพชรขาวเอาเรื่อง ไหนๆเราก็โชว์ใบหูแล้วครับก็ต้องใส่ต่างหูให้แบบว่า โชว์หน่อยนะโชว์หน่อย เอาขวาเป็นอย่างซ้ายเป็นอย่างโอ้เท่เลย วิปช็อค โอ้มันแต่งได้ดีมากๆเลยมันถูกใจมากเลยวะ เล็บขาวดำนะครับ อ่า เอาเรื่องผมรู้แล้วจะดุต้องมาแบบว่าทำหน้าดุๆสิใช่ไหมนี่เป็นไงโกรธแล้วนะอันนี้โกรธ โกรธแล้วอ่าโกรธอย่างวะกินกาแฟหน่อยกันอ่ากินกาแฟเพิ่มความดุดันนะครับโอ้โหเท่จัดอันนี้เป็นรูปโปรไฟล์ลง Facebook ได้เลย โหปังมากท่านี้ นี่ face heart เอาละครับคนสุดท้ายก็คือน้องหัวเห็ดนะครับผมซึ่ง เอ่อมาก่อนใครนะครับมาก่อนใครเพื่อนแล้วไม่สร้างได้ไงเดี๋ยวเขาจะบอกว่าแล้วหัวเห็ดไม่ใช่ลูกปลาเหรอข่าวร้ายคือมีทรงหัวเห็ดแค่นี้ครับทุกคนแค่ทรงเดียวเลยนะฮะงั้นเราทรงนี้ไปก่อน <laughs> เฮ้ยแต่ก็ไม่เลวนะผมว่ามันทรงแฟชั่นได้อยู่นะครับนี่ไง อย่าให้หัวเห็ดเสยผมผมบอกแค่นี้เสยเมื่อไหร่เราจะล้มกันเป็นแถบพี่คนโตนะครับก็จะมีความเป็นหน้าตาใจดีนะครับหน้าตาเขาจะใจดีนะเดี๋ยวดุดุเยอะไม่ได้นะครับโดนน้องทืบใจดีไม่พอคิ้วหนาด้วยครับนี่ intensity เนี่ยเต็มไปเลยละแปดสิบห้าพอแล้วกันเดี๋ยวเยอะนี่ไงเฮ้ย หล่อเหลาเอาการมะเนี่ยเราอะขยายม่านตาฮะ แล้วก็ตาสีเทาๆโอ้โหใช่เลย หัวเห็ดในตำนานถือกำเนิดใหม่แล้วเพิ่มความชัดของใบหน้านะครับนี่รอยคิ้ว คิ้วแบบคิ้วขมวดนะครับเป็นไง ผ่านศึกมาเยอะบอกเลยว่าผ่านศึกมาเยอะ แก้มก็ชัดด้วย ปรับกรามไม่ชัดขึ้นโอ้โหดูหืม เสด็จพี่สุดๆมาครับผมไปดูว่าร่างกายปรับอะไรได้บ้างนะนี่ ว่ามันจะปรับได้เยอะกว่าของผู้หญิงนะอันนี้มีอ๋อขน นะปรับได้ก็จะมีขนที่ขาขนหน้าแข้งนะฮะ ขนหน้าแข้งมีนิดนึงแล้วกัน body นะครับนี่ฮัลโหลหัวไหล่นะหัวไหล่เพิ่มหน่อยนะครับแขนนะฮะล่ำบึกมาเลย นะครับแล้วก็ แน่นอนได้หมดเอวคอดนิดนึงนะครับ อกผายดูด้านข้างฮะ body มาโอ้ช่วง chest เป็นแบบว่าบึกเลยนะครับโอ้ดูดีจัดจริงๆถ้าเป็นหัวเห็ดในที่ผมเอาไปเล่นเกมนี่ใส่แค่นี้พอแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวหาเสื้อให้แป๊บนึงนี่เสื้อนอกอย่างเดียวพอผมว่าใช่ปะแฟชั่นเนี่ยครับ แฟชั่นมาเลยนี่เป็นสีดำก็แล้วกันโอเค ส่วนซิปก็เป็นสีขาวอู้เท่เท่กางเกงดำครับโอ้โห นี่เราจะไปเดินแบบที่ไหนฮะนายจ๊ะรองเท้าหนังสีขาวโอ้โห เกินไปปะเนี่ย ขนาดทรงหัวเห็ดนะ ส่วนเล็บก็ไม่ได้ทำครับขี้เกียจ หัวเห็ดเหรอเปล่าผมเนี่ยแลบลิ้นนะแลบลิ้นปิ้นตาครับ สามสองหนึ่ง <laughs> สมกับเป็นหัวเห็ดจริงๆชอบชอบ แล้วมีระบบ capture หน้าด้วยนะเนี่ยใช้มือถือเราสามารถที่จะสแกนหน้าแล้วก็ตัวละครที่เราสร้างจะทำหน้าตามเราได้ <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสร้างตัวละครในเกม inZOI นะครับก็วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม See you again this day อย่าลืมเป็นร้อนในนะครับ เชฟเบน
Me and you, what we do, it stays between me and you, me and you, what we do, it stays between me and you. Oh, hey, please don't touch me like that. 'Cause you know I'll react.